ตอนที่แต่งเสร็จจบงานก็รู้สึกหลอนๆตัวเองค่ะ ไปดูรูปไปดูคลิปตัวเองก็รู้สึกกลัวๆ ตอนที่หนูแต่งนะคะ หนูก็มีความรู้สึกว่าหนูทำเพื่อสีค่ะแล้วก็แสดงเพื่อความบันเทิง
อืม
หนูไม่ได้ที่ที่ยอมแต่งเพราะไม่เขาไม่รู้ว่าเป็นหนูว่าเป็นเฟิร์นเป็นคนแต่งนะคะ แต่ตอนนี้เขารู้กันหมดแล้ว กว่าสีจะแห้งอะพี่ <laughs> ใช้เวลานานพอสมควรอยู่ ต้องขอบคุณพี่ที่เขาแต่งให้หนูด้วยค่ะ
มีฝันเฝินอะไรบ้างไหม
อ๋อ ตอนที่แต่งเสร็จจบงานก็รู้สึกหลอนๆตัวเองค่ะ ไปดูรูปไปดูคลิปตัวเองก็รู้สึกกลัวๆ อยู่ห้องคนเดียวก็กลัวค่ะ
ตอนนี้ยังกลัวอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ เวลาส่องกระจกแบบเราคิดมากอะค่ะ ก็เหมือนเห็นตัวเองอยู่ในกระจกอีกคนนะคะ ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้น แต่ตอนนี้ก็หายแล้วค่ะ
สี่ก็ตั้งเป็นโจทย์ครับ
อืม
ว่าเป็นคอนเซปต์อินเดีย
ครับ
แล้วก็ทางอ่าอันนี้เป็นรุ่นพี่ของของทางสาขาโยธาครับใช่
อืม ครับ
ก็เลยออกแนวความคิดว่าอยากอยากให้มีความเชื่ออยู่ในขบวน
อืม
ก็คือจะเป็นอ่าพระแม่พระแม่กาลีอย่างเงี้ยครับใช่มาอยู่เป็นอ่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเป็นตัว
อืม
center ของทางขบวนเรา
อืม
ใช่ครับก็เลยได้น้องอ่าน้องเฟิร์นมาแต่งเป็นพระแม่กาลีตอนแรกก็จะไม่ใช่น้องคนนี้ครับ
อืม
ก็คือคัดเลือกหลายคนมาก
อืม
อ่าวันนั้นก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ถูกใจ
ครับ
ก็เลยได้มาเป็นน้องเฟิร์นเดินมาพอดี
อืม
เห็นปิดแมสแบบนี้แหละครับแล้วก็เห็นแค่ตาก็เลยบอกว่าเอ้ยน้องคนนี้พอดีสูงร้อยเจ็ดสิบ
อืม
อ่าน้องเฟิร์นก็ให้ความร่วมมือครับคือน้องก็ไม่ตกใจถามว่าหนูก็เลื่อนเลื่อนอ่า
อืม
reference ให้ดูครับว่ามันต้องลงผิวแบบนี้อ่า
อืม อืม
น้องเลยบอกว่าโอเคค่ะได้เลยอ่าทางเราก็ง่ายครับใช่เราก็จำมาในธีมอินเดียทุกอย่างทั้งคังคูไบอ่าทั้งพระแม่กาลีร่วมใจเล่นกีฬาต่างๆก็ผ่านออกมาได้ดีครับ
คือราบรื่น
ราบรื่นเลยครับ
อืม
ใช่แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีแบบว่าหา reference หนักอาจจะเก็บไปฝันบ้าง
อืมคือ
ใช่
คือ คือ คือฝันเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าก็มีเห็นแวบๆอะไรแบบนี้บ้างในในในอ่า
เช่น
เเห็นเป็นเหมือนเป็นเงาสีดำแต่รู้เลยว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นแม่นั่นแหละครับ
คือเจ้าแม่กาลี
เพราะมันผิวดำแล้วก็ผมฟูหน่อย
อืมใน
ก็คือ
ในฝันนั้นเขามาทำอะไรครับ
มายืนข้างหน้าเฉยๆ
อืม
ตอนนั้นหา reference ว่า จะแต่งแบบไหน
อืม
จะแต่งน้องเฟิร์นแบบไหนผิวเทาฮินดูไหมสีน้ำเงินหรือสีแดงมันความคิดในหัวมันหลากหลายครับพี่
อืม
เลย ก็อาจจะบ่นๆในใจด้วยมั้งครับว่าเอออยากได้แบบไหนมาให้มาบอกแล้วกันก็มาเป็นสีเข้ม
อืม
ผู้หญิงผิวเข้มอะไรแบบนี้ครับผู้หญิงผิวเข้มดำๆใช่เพราะก่อนหน้านี้ส่วนตัวก็เคยเคยฝันมาก่อนก่อนก่อนที่จะมาทำตรงนี้อยู่แล้วครับตอนเกณฑ์ทหารอันนี้ขอขอเล่านิดนึงนะ
คือมาหา อืม
ตอนเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ยครับใช่ก็ฝันว่ามาข้างหน้าเป็นองค์ใหญ่ๆแล้วแลบลิ้นสีแดงมีแต่เลือด
อืมคือเจ้าแม่กาลีใช่ไหม
ใน ใช่ครับในในฝันตอนนั้นก็เลยบนไปว่าขอให้ไม่ติดทหาร
อืม
ถ้าลูกจับได้ใบดำเดี๋ยวลูกจะเต้นรำให้อีกสามสิบนาทีอันนี้ในความฝันใช่ครับพอ พอวันนั้นวันที่เจ็ดเมษาก็โอเคเราก็ไปเกณฑ์ทหารตามปกติ ก็ล้วงไหมาได้ใบดำ
อืม
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ